ครับวเจ็ดกับปูนสองกองลำ
สวัสดีครับพี่ชายใหญ่
เอ้ยคุณตำรวจครับ รีคอร์หน่อยครับ เสียงแก่
ไอสัตว์
เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ได้ไง
อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คืออะไร
ได้ไง
ไม่ไม่รู้เลยครับเมื่อกี้ใครไมเนอร์ลงไปซ่อมเลย
อันนี้คืออันนี้คืออันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ได้ครับหมดแล้วครับ
มายิงยางผมทำไมครับเนี่ยงงไปหมดแล้ว
พีไอครับ
โอ้โหดูดิเซ็งเลย
ครับพอดีไอออกมาเป็น
โอ้เซ็งเลยเซ็งเลยเซ็งเลยโอ้ตำรวจมาถึงยิงล้อก่อนเลย
จริงครับ
ไม่ได้ตั้งใจครับ
ต้อง ต้องรีวิวขอบอเปรมหน่อยนะถ้างี้
ไม่ไม่ต่อให้หน่อยครับดูดูรถผมด้วยครับ
ต่อครับ
ดูรถข้างหลังด้วยครับเอ้ยคุณตำรวจเดี๋ยวลงรถแล้วถอดรองเท้าหน่อยนะครับพอดีหน้าเหี้ยครับ
ไม่เอาเราจริงหมดเลยงานเนี้ย โอ้ยฮะแม่งขึ้นมาตามเราชิวๆอุ้ยไม่ให้คม
คมว่ะ
เออพี่เลยยังไม่รับเวลาเลยพี่
เอ้าเออว่ะ
เอ้ยพี่ครับ
เออว่ะ
ถึงแล้วนะครับ
ใช่ยังไม่นับเวลาเลยอ่ะ
โอ้โห
อะไรเนี่ย
พี่ออกตัวอย่างเดียวเลยอะพี่
แล้วอันนี้อันนี้ต้องไงเนี่ย
โดนยิงยางไปแล้วครับ อันนี้ไม่ได้ต้องมอบอย่างเดียวครับ
ต้องมอบ
ไม่มอบก็หนีครับ
คดีแดงนะ
ไม่มอบก็หนีกูไปแล้ว
ไม่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเมื่อกี้มันเอาจะถอยมันเอาจะถอยรถเว้ย
หน้าคู่
มันเอาจะถอยรถไม่เห็นมีใครมาไอ้นี่จับเวลากูสักสักคนหนึ่งเมื่อกี้
แม่งชอบเบี่ยงเบนความสนใจตำรวจอีเวรเลย
โอ้เต็งว่ะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เอ๊ะเราคดีแดงด้วยอันเนี้ย
ไม่เราเช็ค
เช็คสองได้ไหมวะเนี่ยใช่เหรอเช็คได้เหรอ
ใช่ใช่
คดีแดงเช็คใช่เหรอชัวร์ว่าเป็นคดีแดงนะ
ได้คดีแดงเฮียเลย
เอาก็เขาบอกถ้าไม่ใส่เวลาแล้วหนีเลยเป็นคดีแดงเมื่อวานเขาพูดเลยพี่
เมื่อกี้มึงก็เห็นมันเอามันเอามาถอยหลังไม่มีใครมานี่กูสักคนนึงถูกล่ะ
เอองั้นเราเอาใหม่
เออน่าจะคดีแดงชัวร์กูว่า
อยู่ตรงเหินการเด้นครับวนกลับเหินระเบิด ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น
ไอ้ยี่แม่งเอาเราแม่งเอาเราแม่งเอาหนัก นี่ไงเจอพี่ขับถอยหลังไง
ครับผมดีแดงนะครับ ดีแดงนะ
เห็นไหมคดีแดงจริงด้วย
ขออนุญาตครับขออนุญาตเลย
ดูดิโอ้ยเย้ย
เอ้า
ไม่ขึ้น
เยอะชนอย่างนานนะดูเลย
คดีแดงครับผม
ไอ้เหี้ย
ปิดหน่อยล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
แม่งเร่งเครื่องแม่งชนปั๊มมาหาจะ โอ้ยยากกันเลยเว้ย ถ้าเทคไม่เราขอขับไปมอบสอนอไหม
เออเอาเข้าสอนอได้ปะ
คดีแดงต้องจับตายไหมครับ
โอ้โหจับตายกูอีกไอ้เย้ย
จับตายนะครับ
กูจะขับไปหลังสอนอมันก็ชนกวงไปอีก นี่เดี๋ยวเราเอารถง่ายๆตรงนี้น้อง
เรามอบไปนะ
เดี๋ยวมอบเลยมอบเลยทำอะไรไม่ได้อะมันเราจะถอยหลังอะไม่ยอมจับเวลาเองอะไอ้เหี้ยเอามาโทษเรา ไหนครับคุณตำรวจเซร่าครับจับผมหน่อยครับผมเห็นเมื่อกี้มัวแต่แพ้ไม่ยอมจับเวลา
คุณโยนัสคุณโยนัสจัดการเลยครับ
เอารถใช่ไหมครับ
อันนี้จับ
ไม่เผาครับไม่เผาครับ
ครับไม่เผา
จับตายไหมครับพี่เซ
ธรรมดาก็พอครับ
เอ้ยเอ้ยลูกตีแล้ว
ต้องจับตายใช่ไหม
จับตายเหรอ
ต้องจับตาย
ใช่ใช่
ต้องจับตายใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
นะครับลุงสังหารเลยครับ
ลืมเรื่องเวลาตรงนี้ ไม่ต้องพารถนะครับ เออ
อุ้มน้ำอีกคนหนึ่ง
เฮียมัวแต่แพ้ไม่ยอมจับเวลากูไอสัตว์ไหนกูไปดูดิไอ้เฮีย เดี๋ยวกูตัดคลิปส่งผบเป้มก่อนตรงนี้ ไอเราก็ลืม เราก็ลืมมาดิมันไม่ได้โดนไล่ จะเอาหรอไม่บอกไม่ไร ผมรู้จักครับเฮียพี่ป๊อปเดี๋ยวหาเรางอไงอีก เล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อย เฮียพี่ป๊อปเอาแต่แพร่มควยไม่ยอมจับเวลาทีเฮียกูก็ลืมไปสัตว์แต่ความผิดเราเอาจริงๆอ่ะคนดู
พี่รีบไปไหนวะฮะพี่รีบไปไหนวะเนี่ยฮึ
ลืม ประชาด้วยเฮียงอหมอเลย
ข้างในเลยครับหมอข้างในเลย
ข้างในครับหมอ
นี่คดีอะไรอ่ะ
คดีแดงเหรอ
อันนี้ปูนคดีแดงอะมันต้องทำยังไงอะ
ก็ก็ทำปูนปกติเลย
ปูนแล้วก็
ขอยาเสพติดนะครับ
เขาดิเขาเขาแดงเรื่องอะไร
เอา
เขาไม่ให้กดไทม์เขาไม่ทำที่กดไทม์
ก็นั่นแหละ
ไม่ได้ไม่ให้กดครับตำรวจลืม
ไม่ทำไมทำไมไม่บอกทำไมทำไมไม่บอกด้วยครับว่าหมดแต่แพร่มอยู่ก็เลยลืมกดอ่ะอันเนี้ย
ก็กำลัง อะไรใครแพร่มครับนี่กำลังจะกดยังไม่ทันเปิดกระเป๋าเลย
มาแล้วอย่างและอย่างหนึ่งมาถึงก็ยิงล้อผมเลยอ่ะคืออะไรอ่ะตำรวจอ่ะ
อันนี้ซ่อมให้แล้วเนาะซ่อมให้แล้วเนาะ
โอ้มันไม่ควรที่จะต้องยิงด้วยซ้ำพูดตรงๆอ่ะเพราะว่าพอคุณ
เอา ซ่อมให้แล้ว
เรียบร้อยครับ
พอคุณยิงเสร็จปุ๊บเรามาซ่อมเพื่อนคุณก็มาเติมก็สามสี่คันนะวิลเลียมโอ้เซ็งว่ะ
จริงครับจริงครับจริง
ไม่เป็นไรนะคะโดนแค่คดีแดง
อืมจ้ะ
แต่ไม่ใช่คนตัว
<laughs>
ไม่เป็นไรหรอก อย่างที่บอกกันถ้าเกิดว่าคนที่โดนเป็นคนอื่นอ่ะ
ครับคุณบิลลี่เดี๋ยวคิดนะคะเดี๋ยวจะโดนคดีปูน
ครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนอื่นนะครับมึงโดนด่าแน่กูบอกมึงให้เรื่องจริง
กับนี่ในนี้นะครับ คุณเป็น เกิดวันที่ยี่สิบแปดนะครับเดือนแปดสูงร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ
โดนปูนบวกไม่ให้ความร่วมมือ
โอ้โหไม่เอาเรื่องมือเฉยเลยโว้ท้อว่ะไอ้เหี้ยได้ไงวะ
เดี๋ยวให้เขาตัวนะครับ
โอ้ไอ้เหี้ยทำงานก็ผิดพลาดมาเอากูสุดอีกไอ้เหี้ยกูส่ง
มีปูนสองถุงนะครับ
จริงครับ
report แม่งให้หมดไอ้สัตว์
แล้วทำไมทำไมทำไมพี่บินโดนอย่างนี้
ตำรวจเขาไม่ยอมใส่เอง
มาถึงครับมาถึงอ่ะรถรถยังไม่ออกยังไม่ขึ้นรถยิงล้อกูอ่ะ
จริง
เออคุณ
มึงว่าไง
จริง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 
บิลลี่ครับเสียงดังครับ
อ่ะมึงว่าไงยิงล้อยิงล้อกูไม่ว่ายิงล้อให้เพื่อนมาเติมทุเรศไหมล่ะ
จริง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 
โอ้โห อย่างนี้
ไม่ไม่ไม่เขาร่วมมือไม่ได้นะ
อันนี้มันต้องเป็นปูนบวกอะไรครับคดีแดงถูกไหม
อันนี้ผมต้องต้องใส่ว่าตำรวจอะไม่เขาร่วมมือผม
อ่าไม่ใช่ ปูนบวกกับไม่ให้ความร่วมมือ
มันจะไม่ให้เขาร่วมมือได้ไง
เออแล้วคือยังไงอันเนี้ยผมคุยได้ไหมถ้าเงี้ย
ไม่เอออ่ะได้ได้อ่ะ
เอางี้ไปเรียกไปเรียกไปเรียกผบมาได้ปะคุยกันดีกว่าอยากคุยอยากคุยกับคนตัวโตๆอ่ะคุยกับคนตัดสินใจได้อ่ะเพราะว่าคุยตรงนี้ไปตัดสินใจ
ผบไม่อยู่ นี่ไงพวก
คนนี้ครับ
ไม่ได้มันไม่
นี่
คนนี้ครับตัดสินใจ
ได้อะไรอ่ะ
นี่มานี่ผมผมมีผมกับปอกดำที่ตัดสินใจได้
ได้ครับ
อ่ะว่าไปคือมาถึงตำรวจยิงล้อผมใช่ไหมแล้วก็ลงมาซ่อมให้แต่คือประเด็นเนี่ยมันควรจะจับเวลาแล้วออกเลยถูกไหม
อ่ะ อืม อ่ะ ถูก
อ่าแล้วทีเนี้ยแล้วทีเนี้ยมันทำไงได้บ้างผมถามเนี่ย
เอ่อขออนุญาตแก้ครับพอดีว่ามาถึงแล้วกดกดผิดครับพอดีมือลั่น
ความผิดแล้วความความความผิดใครครับอันเนี้ย
ไปโดนล้อพอดี ไม่ได้ตั้งใจครับก็เลยกดก็เลยซ่อมให้แล้วครับ
เอาแบบว่าอ่าถ้าถ้าถ้าแบบว่าตรงๆนะพี่ถ้าตรงๆนะถ้าแบบว่าคนไม่รู้จักกันอ่ะมันก็โดนลำแล้วถูกไหม
อ่า ใช่
มันมันก็ไม่ควรอยู่ดี
ถูก
อ่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งพอซ่อมเสร็จปุ๊บก็เอาแต่พูดไม่ยอมกดเวลาเพราะว่าสนิทกันนี่แหละ
อ่า
อืมนั่นแหละแต่พี่ยังไม่ได้ซีเรียสตรงนี้
ใครพูดนะคะคุณเซราใช่ไหม
ใช่
อ่าอ่าก็คือแบบ
พี่ยังไม่ได้อะไรแต่แค่บอกว่าระวังด้วยเพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นนะมึงเขายิงล้อมึงไปยิงล้อเขาเนี่ยเขาจะคิดอีกแบบหนึ่งตรงที่ว่า
อ่าอ่า มันมัน
มึงไปยิงล้อเขาเพื่อเรียกเพื่อนมาเติมอ่ะเข้าใจไหม เพราะว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นเป็นตามความเป็นจริงอ่ะไมเนอร์จะต้องอ่าใส่เวลาพี่แล้วก็จะมีแค่ไมเนอร์คันเดียวที่ไล่แต่พอไมเนอร์ยิงปุ๊บมันก็ต้องเสียเวลามานั่งซ่อมพอนั่งซ่อมกว่าจะขึ้นรถกว่าจะอะไรอีก คนอื่นเขาจะคิดว่ามึงอ่ะยิงเพื่อถ่วงเวลาให้รถคันอื่นมาไล่เขาเข้าใจปะ
ไม่ได้ตั้งใจที่มือหนูลั่นตะกี้
อ่า
ไม่แต่คนอื่นเขาไม่คิดหรอกว่ามึงตั้งใจไม่
ก็นั่น
มันโดน
ตั้งใจอ่ะ
แหละพี่ถ้า
ล้อพอดีเลยมันบังเอิญจัดอะ
ถ้าถ้ามันเป็นแบบนี้อ่ะมันเดี๋ยวผมยกเคสให้เพราะว่ามันตำรวจ
ไม่ต้องยกหรอกคือทำทำทำตามไปเนี่ยแหละแต่ว่า
ไม่ใช่ มันไม่พี่คือถ้าเอาตรงๆอ่ะถ้าอย่างที่พี่บอกอ่ะถ้าแบบว่าคนเรามันไม่รู้จักกันเลยอ่ะเรื่องมันมันมันน่าจะจบมันมันน่าจะใหญ่ตั้งแต่ตรงนู้นแล้วนะ
ตรงนู้นแล้วใช่แต่ยิงล้อแล้วใช่ครับถูก
ตั้งแต่ต้นคดีใช่ครับมันแล้วมันก็ต้องยกคดีพี่ อันเนี้ยคือตำตำรวจผิดพลาดอันดับแรกเลย แต่คือก็
แล้วจริงๆพี่ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่แค่บอกว่ามันแบบบางทีมันมันจะคุยอะก็เพราะรู้จักกันเลยแหละเข้าใจไหม
อ่าเข้าใจ
แล้วก็ลืมกดแล้วกูก็ลืมด้วยมันก็เป็นความผิดพี่ส่วนหนึ่งที่ขับรถออกไปไม่ไม่นี่ด้วย
อ่างั้นงั้นงั้นผมงั้นผมอ่ะถ้าแบบผมไม่เอาเรื่องไม่ให้ไม่ให้ความร่วมมือเอาแค่ปูนอย่างเดียว
อ่าได้
โอเคก็แค่ปูนอย่างเดียว
โอเค ที่ว่าเหมือนเมื่อวานพี่ก๊อตอะผมไปไล่ขายยาเขาบอกว่าขอโทษทีพี่เข้าหลายประเทศเกิน บินหลายที่เขาขับออกไปเลยอะ
เออ เออเหมือนกันนั่นแหละพี่ก็ลืมอย่างเมื่อกี้ก็มัวแต่พูดอย่างที่บอกมัวแต่คุยกันไงก็เลยลืม
เอ็กซ์สวย
โอเคพี่
มันแต่แพมใช่ไหมครับมันแต่แพม
ใช่ครับ
<laughs>
คุณตำรวจเซราครับผม
ครับผม
report เลยตรงนี้
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมรับเรื่องให้นะ
หายไปไหนแล้ว ฮัลโหล
เอ้ยผมผมฝากบอกผมฝากบอกคุณตำรวจเซราให้
อ้าว
ได้เหรอ
อยู่ข้างใต้
ส่งไม่
ใส่รองเท้า
ครับข้างใต้
ไปครับ
ด้วยนะครับตรงนี้
ข้างใต้ เอิบเอิบผมวิ่งขึ้นมาครับ
ให้เขาถอดรองเท้าด้วยนะครับลีน่าลีน่าหน่อยครับหน้าเฮียจัดตรงนี้
ส่งตัวไม่ไปครับ
โอ้
พี่ พี่
ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย
พี่พี่บินเข้าตัวยัง
ครับด้วย
บินเหรอ
บินบินเข้าปากเข้าตัวยัง
เข้าแล้วหนึ่งพัน
เดี๋ยวคนตัวครับ
แล้วส่งไม่ไปใช่ไหม
อ่ะ ใส่สองพันนะ
อ้าวถ้าใส่สองพันไม่เข้าถ้างั้นอ่ะ
บินเก่าหรือเปล่าครับยังไม่ได้ยังไม่ได้จ่ายหรือเปล่า
มีปูนสองแล้วครับ
ครับผม
ทำไมสองพันสองถุงเหรอ
เดี๋ยวใส่ใหม่ ใช่สองถุงครับ
สองถุงครับ
ลองล็อกมือลองล็อกมือแล้วก็ทำใหม่ถ้าไม่งั้นพี่บินต้องตม
โอ้คุณตำรวจช้าแล้วเนี่ยป่านนี้ผมออกคุกแล้วเนี่ยคุณตำรวจไมเนอร์ใช่ไหมเนี่ย
อ้าวก็พี่คุยกับปอฟ้าอยู่หนูก็ไม่ขัด
อ๋อ
มันแต่แพมอันนี้มันแต่แพมนะครับอันนี้มันแต่แพม
เขาเรียกว่าร้องเรียนครับตรงเนี้ย โอ้เสียตังค์เลยเพราะไมเนอร์ยิงยางเลยโอ้เซ็งวะ ปูต้องสองถุง
ผมมีแสนสองอ่ะตอนเนี้ย
โอ้ยเหี้ย เซ็งวะ แม่งคุณตำรวจยิงยางเลยไอ้เหี้ยเสียเวลาเลยแล้วเกิดขับไปรถ
เออเล็กน้อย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 
ถ้าเกิดขับไปรถหายนะกูโกรธจริงกูบอกให้ มันเหี้ย
รถหายในเฮียจริง
<laughs> กูไม่โกรธที่โดนจับหรอกกูโกรธแต่รถหายนี่แหละไอ้เหี้ย
ตอนแรกเราเล็งไว้สองทุ่มนะเวลาที่เราจะไปตรงลูปของเราต้องเป็นสองทุ่มยี่สิบละ
รออะไรอ่ะ
ไปขยับไปหน่อยขยับไปหน่อย
ไม่เป็นไรถือว่าได้พักกินข้าว
อ่ะถูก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 
นี่เลขสวย อันนี้คือสวย ดีโพสดีโพสดีโพสได้มันชื่อออกดีออกจากทวิตนี้เร็ว
เยอะไป อะไรอะไร ไม่เอา
ๆแต่ละโอเคเร็ว
ไม่ควรหรอกนะ
ๆโอ้พี่ทิกโทรมา
อ่ะ ต้องเห็นชื่อดิ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้คือโทรมาทำไมโทรเยอะๆเหรอหรือไง
มันขายดาราโทเค็นเปล่า
แหม เออแหม นี่ ว่าแต่ผมมีตารางโทเค็นขายผมไหม จบแล้วมีไหมล่ะมีแบบมีพวกไม้ปูไหมไม้ปูโทเค็นเลย จบ โอ้โดนไล่สี่คันอ่ะ <laughs> ไปกับพี่เลย
ไม่น่าพูดเลยว่าตลอดไม่ค่อยมีสัตว์
ได้
ที่ดูไปสี่เลย
อะไรอะไร สองพันห้า เนี่ยสองพันห้าไม่ขายขายสองพันแปด <laughs> ผมเก็บไว้เหมือนกันผมเก็บเหมือนกัน ไม่ก็แก๊งเขาต้องเขาแก๊งเขาบอกให้ตีอ่ะเขาตีให้สัปดาห์ละยี่สิบไงผมตีไปเก้าทีเก็บตีสิบสิบเอ็ดที พี่แจ็คก็บอกว่าให้ดันมีดด้วยน้องต้องเยอะ
สรุปเอาไงเนี่ยเราใช้ชื่อแก๊งอะไรเนี่ย
เนี่ย เออ
ไอรอนแมน
จบเลยเนี่ย
เอางี้ถ้าเกิดเราออกคุกไปใช่ไหม
มาแล้ว
มึงออกไปดูก่อนมึงออกไปดูก่อนว่ารถเรายังอยู่ไหม
มาแล้ว ไม่มีเอาไปคุยดู
ได้เดี๋ยวผมรีบวิ่งไปดูให้เลย
เออ
มันคือหลังของเราไปเป๊ะถูกไหมใช่แหละ
ใช่เหรอสำหรับได้เลย
เยอะเย้ย
ได้
ขอบคุณเยอะเย้ย
ใช่เหรอเยอะ
ลุงเยอะเย้ย
สี่แล้วที่พี่ไม่โดนไปด้วย
รีบสวย เราสีกันสวย
เยอะจังวะ
เยอะจริง
เยอะจัด
แล้วเราสามสองเหมือนกันหมดอ่ะ ถ้าเป็นฟูเรียไม่ว่าเลย
อืม
แต่ลืมจริงแล้วเว้ยเรื่องจับเวลาเนี่ยชอบลืมไม่เป็นที่อะไร
ไม่ได้สั่งเลยว่าเราเก็บเนี่ย
ชอบมันคุยกันแหละพี่แบบ
เออจริงนะชอบเราสมมติติดเล่นกันอ่ะเออติดเล่นกันอ่ะพูดตรงๆอ่ะ
เราแบบไม่ได้โฟกัสจริงอ่ะ อืม ถ้าเป็นคนอื่นเขาแบบเขาไม่ได้ติดเล่นกับเราเขาจะแบบ เออเสร็จแล้วนะครับใส่ปุ๊บปุ๊บเริ่มอะไรเงี้ยไอ้เริ่มเลยแบบว่าสบายสบายสบายอย่างเงี้ยแล้วก็หนีแม่งเลยเฮีย
อืมอืมใช่ถูกถูก เออจริงนะ มึงต้องโดน
ต้องรับคาถาหน่อยถูกปะ
เพราะว่า มีหลายโตะอ่ะล้อหวดมึงอยู่ใช้คำนี้กัน
คำว่าหลายโตเลยเหรอ
ใช่
อยากแม่กูซวยจัดพรุ่งนี้ไม่ไปแล้วทั้งนั้นนะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวรอ รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว
ต้องมา
บอกส่วนนี้ก็ได้บอกครับส่วน
ไปดู
มันต้องมา
ก็ได้
อ่ามาส่งที่อ่าคนแห่เนาะครับ
ได้
เอ่อผมผมผม ตู้อ่ะผมที่สุดนี้เขาดิ
มาส่งตู้ได้ไหมอะครับเดี๋ยวผมส่งจีให้ผมติดคุกอยู่อะ
ตู้คุกอ่ะตู้คุกตู้คุก
ครับตู้ครัวครับ
Waking up
นะครับได้ครับ อ่า หมื่นหนึ่งเนาะ
สิบเหรียญเหรอ
อืม
โอเคโพสได้เลย
แต่เรื่องแก๊งอะพี่มีพี่ผมเป็นคนนึงนะ
เหรียญละหมื่น
ใคร
แต่เขาติดต่อออกมาหลังไมค์
ใครอ่ะ
ยูเก็ต
พี่ส่งไงวะอ๋อ
ไปมาเลย ไปชวนคอนเนอร์ด้วยเนี่ย แต่ช่วงนี้มันเปิดร้านไอ้นี่อยู่
คนละพันสอง
เออชวนแกมาเดี๋ยวอยู่แกอะ
ได้พี่
แกแกรุ่นแกพี่กูเหรอรุ่นเดียวกูวะ
มันไม่มีใครไปฟาร์ม
ผมไม่แน่ใจว่ะ
แต่คอนมันเรียกพี่อะไรคอนมันห่างกูหลายปีอยู่
ไม่ได้อะไรแล้ว
กูเลยไม่รู้มันอายุเท่าไหร่
ของไปขึ้น
ผมไม่ชัวร์ว่ะ
ไหนเรียกเข้ามาเลยยูเกตอะบอกเอาบอกกูเอา
ที่คานเหล็กเนี่ย
ได้
แล้วถามเขาด้วยว่าเขามีกี่คนเขาจะมาอะไรยังไงตรงนี้เรียบร้อยอย่างที่บอกจะได้จัดการเรื่องกูอยากจัดการเรื่องสล็อตเขารู้จักก่อนหนึ่งเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราต้องรับกี่คนเออ
แบบนี้
แต่แวนจะเป็นสล็อตผีนะบอกก่อนในในที่ให้สล็อตมา
เราลอยไปก่อนนะ
ได้ เดี๋ยวชวนให้พี่บอลมาด้วยดีกว่า
เอามาให้หมดอ่ะ เอาตะหม่ำมาด้วย
ให้หมาหมอ
เออเอาไม่มาให้หมดอ่ะ เดี๋ยวขอเบอร์มาก่อน
เฮ้ยมึงเห็นข่าวใหม่ยัง เจอไข่มุกเมโลในหอยแครงอ่ะ
เหี้ยเหรอ
กูไม่รู้เหมือนกัน เสียจัดโดนรวบโดนยิงล้อดิเฮียเต็งเลยเฮ้ย มึงรู้ไหมกูโดนจับเพราะอะไรกูโดนจับเพราะกูออกตัวลืมจับเวลา
คนไหนรับเหรียญดาราครับ
ครับหัวดำเทารอแป๊บนะ
ครับผม
แม่งยิงกูเสร็จปุ๊บไม่ได้ชวนกูเลย
ผ่านตัวนะ
เป็นของก็ไม่ให้เศร้าอ่ะ มัวแต่แพร่มเขาว่าเจอที่พี่ก๊อฟ
สอง อันนี้ดิ
มัวแต่แพร่มจะลืมเฮีย สิ่งที่หาย
ครับใช่
ได้ครับเดี๋ยวโอนให้ครับ
ไอ้เพื่อนมันเขียนว่าใช้อยู่ห้ามเท้าไม่ไม่ใช่รถร้อยหรอกพี่
หนูเลข เจ็ดศูนย์แปดค่ะ เอ้ย ใช่เจ็ดศูนย์แปดค่ะ
ต่อให้เป็นรถเราแล้วไม่เห็นได้ไงว่าเป็นรถเราวะ
เหรียญไม้พู
ใช่
นั่นเนี่ย
ตอนนี้มีเหลือแค่แปดเหรียญ
ขายได้ไหมขายได้ไหม
มันเหลือ เหลือสามร้อยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
คำถามคือมันไปเจอรถเรา
ได้ค่ะได้แปดเหรียญ
พี่โอนนะครับได้สองพันสี่นะ
ข้ามไหมครับเมื่อกี้เนี่ย ชื่อ
เมื่อกี้เข้าค่ะเข้า
ไม่น่าใช่หรอก
พี่พี่อดีอะไรคะ
สอง
หนูเลข
ก็ถามว่ามาทำอะไรมาอมเหรอ
ศูนย์แปด
สองพันสี่ครับ
ดูไอ้เหี้ยดู
นะครับ
เขาบอกมีสามสี่คนที่สามคนเหรอ
พี่ดูดีหนูจนขนาดไหนรองเท้า
หรือว่าเอาไปว่าคุย
เท้าหนูยังขาดอ่ะ
ทำงาน
มาที่บ้านครับมี
หนูเหรอ
ไปนะพี่
มีค่าหนึ่งเอาไหม
บอกว่ามันเอ๊ะ
ที่บ้านอ่ะ มาปะ
หนูขาดสองข้างเลยดิทำไมอ่ะ
สู้ๆครับสู้
โอ้โห หนูสู้อยู่แล้วสู้กับพี่เอาไหม หยอกหยอก
ได้ครับได้ครับ
เอ้ย อันนี้รังแกเด็กนะคะ
ไม่ไม่ครับอันนี้ความผิดความผิดแต่ความนี่ เอ่อมีด
อันเมื่อกี้เรียกว่าอะไรเหรอคะ
อันไหนอันไหน
อันอันเมื่อกี้ที่พี่ถ่ายขวางมา
ไม้พูอ่ะไม้พู
ไม้พูเหรอ
ใช่ครับ
หนูคิดว่ากิ่งไม้ค่ะ
โอ้โห เอ่อลองไหมนะครับลองโดนฟาดสักทีไหม
เฮียนักเลงจัด
อันนี้ทำร้ายร่างกายแล้ว
พูดเล่นครับ
อ้าวแต่หนู
หรอหนุ่ม
หนูเสียขวัญ
มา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 
เอา
ไหนมึงย่อกันเนี่ย
อ่ะก็รอพี่เปรมชัยอยู่เขายังไม่มาเลยอ่ะ
ไอ้เชี่ยนี่ไม่ทำงานทำการไว้เหี้ยผบเดี๋ยวก่อน เข้าไปด่าแม่งให้แล้วกัน
เอ้ยไม่มาพี่ต้องรอเขามาก่อน
แล้วแล้วเงินแล้วเงินมึงฝากใครไว้
ไม่รู้อ่ะมันต้อง
เอาพี่เสไว้เท่าไหร่นะพี่ว่า
หนูอ๋อให้พี่เตเหรอ
เออ
เอาโดนพี่พี่เต พี่มันฝากได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่รีตัวก็ไม่ควรนะพี่ว่า
เออ
พี่ว่าก็ไม่ควรอ่ะ
แสนเดียวไม่เป็นไร
เออหาใหม่ก็ได้พี่ว่าฟาร์มใหม่ดีกว่า
เออแสนเดียวไม่เป็นไรหรอก
เพราะเพราะที่อยากได้มารู้ไหมอยากได้เงินมาครึ่งแก๊งก่อนแสนหนึ่งอ่ะ
เล่นเป็นไม้ว่ะของนี้เนี่ยเขาเล่นไง
มึงต้องใช้เงินครึ่งแก๊งแสนหนึ่งไอ้เหี้ย
เนี่ย
มึงรู้จักคนชื่อยูเกตไหม
ดีแป๊บเดียวอะอะไรนะ
รู้จักคนชื่อยูเกตไหม
พี่สาวครับ
ค่ะครับ
ถามได้ไหมเอ่ย
ถามได้ค่ะ
เมืองเมืองเนี้ยตำรวจเขาเล่นเป็นไม้คือเล่นทีละคันใช่ไหมอ่ะ
ยังไงนะครับ
ในการไล่เคส
ไล่เคสเหรอ
ใช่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 
เออเขาเออที่เรียกเป็นไม้คือหมายถึงว่ารถรถคันไหนนำอะคะไม้หนึ่งไม้สองไม้สามแต่ว่าไล่ทีนึงก็คือสี่คัน
ก็สี่คันลุมยิงได้เลย
ใช่ครับลมยิงได้เลย
อ่า
แต่เขาจะไม่ค่อยแซงไม้หนึ่งกันเพราะว่าเดี๋ยว
เล่นอยู่ครับแต่ว่าเล่นตอนไม่ stream
มันชนกันแค่นั้น
อ๋อโอเคครับ
เพราะว่าคนดูชอบดูจี
ครับ
ที เอ มากกว่า
จอน
เป็นไงพี่เป็นไงเป็นไง
เชี่ยตึงจัด
เป็นไง เป็นไง
ใช้ชื่อแก๊งว่าชื่ออะไรดีวะใช้สีอะไรดีมึงว่าสีแดงไหม
คือจะชวนไปขึ้นแก๊งยังไม่มีชื่อเลย
เออทำไมอ่ะเอ้ยเออมึงรู้จักคนชื่อยูเกตปะ
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะพี่
ยูเกตยูเกต
ยูเกต
ใช่รู้จักคนชื่อยูเกตไหม
คุณ
เออเขาน่าเขาน่าจะมาอยู่แก๊งเราด้วย ปะ
เขาจะมาอยู่แก๊งไม่มีอนาคตของเราด้วยเหรอพี่
โอ้มึงรู้ได้ไงแก๊งเราไม่มีอนาคตน้อง
เขาตอบบอกว่ามีทุกอย่างมีแฟนมีเงินแต่ไม่มีให้อม แล้วตอนนี้มีสี่คนชัวร์ๆคือซิกมิเชลคาเมลอนเก่าใช่เป็นตำรวจปะซิก
อ่าแค่ติ๊กหลานกู
แล้วก็มีเคนจิเอ็กวีเก่าตอนเซตของที่เขาอยู่
อืม
ก็อีกอีกชื่อหนึ่งน่าหลอกพิมพ์มาพี่
บอกไปเซตผมมีสองคนวิลเลียมโอเวอร์กับบิลลี่เดอะคิดบอกไปอย่างนี้
แล้วก็ชาลีแก๊งแก๊งเก่าจีเล็กเก่งมาก